สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอยู่กับช่องลำนำอีสาน ทีมงานลำนำอีสานครับบ่าวหมูสาวหน่อยเป็นคลิปพิเศษครับส่งท้ายก่อนสิย่างมาฮอดรถและ เอฟ ซี มาเจอครับ เป็นคลิปสั้นๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ดอกใหญ่ดอกงามอีหลี เอฟ ซี เอ้ย ที่จังไดล่ะ อันนี้คือสิขุดเอาขามันครับเอาหากมัน ว่าสิหากเลิกหากยาวบ่ เอฟ ซี มาลุ้นกันเด้อ กับสาวหน่อยครับอือหือ ขาใหญ่นะอ้วนสุดยอดเลย ค่อยๆขุดครับสาวหน่อยบอก เป็นคลิปพิเศษ เอฟ ซี สิบ่ยาวปานใดดอกโอ้ยไปถือขาหน่อยหน่อยหนึง คลิปสุดท้ายครับก่อนสิกลับบ้าน เอฟ ซี มาพ้อดอกสุดท้ายนำ มาถ่ายให้เบิ่งเห็ดปวกตาบครับ เก็บเห็ดมื้อนี้เก็บม่วนอีหลี สาวหน่อยเมื่อยครับ ก็เลยต้องได้กลับบ้านแต่ผมนี่ว่าสิลุยต่อสาวหน่อยว่าบ่เป็นตาลุยแล้วมัน มันบ่ายแก่แล้วครับบ่ายสองบ่ายสามแล้ว น่าจะเข้าบ่ายสามครับตอนนี้ สุดยอดเลย สาวหน่อย ค่อยๆไล่เอาหาก ขุด ขาเห็ด เอฟ ซี เลิกแค่วันนั้นที ขามันใหญ่นำ เอฟ ซี ขาใหญ่ขายาวปลานี่ต้องยอมรับครับ โอ้มันเลยไม้บรรทัดแล้วเด้นี่ อืม อู้ยุง ยุงหลาย เอฟ ซี อู้เพิ่งกินเลือดสาวหน่อย แดงอยู่กุมจุมกิมอยู่ อืม บังกล้องแล้วครับสาวหน่อยสิเอาขาให้ได้ครับ โอ้โห ยืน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  ยืนขึ้นแน่สาวหน่อยเอ้ย ปาด อู้ย ว่างนี่ขากายกับตา เอฟ ซี แนวนี้ครับ สุดยอดอีหลี โอ้ย เป็นคลิปพิเศษคลิปส่งท้ายเอาให้เขาเบิ่งคักๆเนี่ย บ่ได้ว่าเล่น เอฟ ซี นี่คือรอบที่สองอย่าเพิ่งปิดหน่อย นี่คือรอบที่สองครับ เอฟ ซี รอบแรก ได้ขายไปสองร้อยแล้วสองถุงแล้วก็เหลือไปกินพร้อมครับ รอบนี้ออกมารอบที่สอง คือจังว่าแล้ว เอฟ ซี มาครับไอ้ปานาง แล้วก็น้องฟุก ปานางกับน้องฟุกกลับแล้ว ตอนนี้ก็เหลือผมกับสาวหน่อยครับย่างเลาะ ก่อนสิไปฮอดรถครับ โอ้สุดยอดดีหลี เดี๋ยวติดตามต่อครับขันหมานครับคลิปพิเศษครับ ก็ได้ออกมาแล้วครับผมออกจากป่ามาแล้ว นั่นละได้ดอกใหญ่ปิดท้ายละ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็ออกมาอยู่ หม่องรถจอดแล้วครับ ก็สิได้โยกย้าย กลับบ้าน มาเด้อสาวน้อย เอิ้นสาวหน่อยกัน เอฟ ซี ก็คือผมถ่ายเบิ่งแล้วครับเห็ดครับก็ได้หลายพอสมควร นี่คือรอบสองครับโอ้ยพี่สอดเอาพี่ นี่คือรอบสองของการมาหาเห็ดมื้อนี้ครับ ยางบ่ได้กรีดเปียก ฝนตกแซะแซะแซะอยู่เบิดมือเลย เอฟ ซี เอ้ย
ฉันเอาไปข้างใน
พอแล้วเนาะเจ้าของย่อมเองเนาะ ขึ้นไปหมองสี่แยกบ่จะเข้าสั่น นะมันบ่ล่ะ มันขายมันออกมื้อนี้มื้ออื่นบ่ออก ก็โอเคครับ เอฟ ซี สรุปคลิปซ้ำนี้ละ คลิปพิเศษสั้นๆดอกสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครับผม เนี่ยที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ